คนที่เกิดวันพุธนะ จะมีไพ่อะไรบ้าง คนที่เกิดวันพุธได้ไพ่เดวิลนะ ได้ไพ่สี่ดาบ และได้ไพ่ไฮโรแฟนนะคะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธคะวันนี้จะเป็นวันที่คุณจะต้องดึงสิ่งที่คุณอยากทำ passion อะไรที่คุณอยากทำขอให้คุณมุ่งมั่นทำให้เต็มที่ วันนี้คุณเหนื่อยยากแน่นอน จากการที่ทำอะไรนานมาแล้ว แล้วมันก็สะสมทำให้สุขภาพร่างกายของคุณไม่ดีเท่าไหร่นะ ก็ เพราะคุณจะต้องเหมือนกับว่าคุณจะเน้นในการหากุญแจไปสู่ความสำเร็จแบบนี้ได้ด้วยนะคะ คนเกิดวันพุธ วันนี้ขอให้ใช้ศักยภาพความที่อยากได้อยากมีอะไร ให้ทำให้เต็มที่หากุญแจสู่ความสำเร็จ ถ้าคุณอยากรวย หากุญแจสู่ความร่ำรวยแล้วเดินไปสู่มัน โดยที่คุณจะต้องดูแลสุขภาพของคุณเองด้วยเช่นกันค่ะ คนเกิดวันพุธ